สวัสดีครับคุณผู้ชมผมเอกธนกรวงษ์ปัญญา content creator ของ The Standard นะครับผมอยู่ที่สี่แยกราชประสงค์เวลานี้นะครับเดี๋ยว อีกสักครู่หนึ่งก็จะมีการแถลงข่าวโดยทางรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่หน้าโรงแรมอินเตอร์คอนที่ด้านโน้นของ สี่แยกราชประสงค์นะครับวันนี้เป็นการนัดหมายการชุมนุมกันของกลุ่มราษฎรแล้วก็แนวร่วมต่างๆนะครับเพื่อที่จะแสดงจุดยืนหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการแถลงข่าวไปแล้วที่ลานอากงนะครับที่บริเวณด้านหน้าศาลฎีกาตรงสนามหลวงเป้าหมายในวันนี้หรือว่าสิ่งที่เป็นกิมมิคเป้าหมายสำคัญที่สุดของการเคลื่อนไหวในวันที่31ตุลาคมหรือม็อบ31ตุลาคมนั้นก็คือการยกเลิกมาตรา112นะครับการเสนอให้มีการยกเลิกมาตรา112หรือที่ใช้ ธีมการชุมนุมในวันนี้ว่าราษฎรประสงค์ยกเลิกม.110 นะครับซึ่ง112ครับขออภัยผมเดินเท้ามาจากทางสี่แยกประตูน้ำเนี่ยครับคุณผู้ชมปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยตั้งด่านกันอย่างเข้มงวดนะครับมีการตรวจค้นรถมีการตรวจค้นสื่อมวลชนด้วยนะครับขอดูบัตรสื่อมวลชนขอดูสิ่งของต่างๆของประชาชนที่จะเข้ามาที่บริเวณสี่แยกราชประสงค์ครับด้านหลังผมเป็นเวทีนะครับก็เริ่มมีประชาชนเข้ามาร่วมการชุมนุม เรื่อยๆแล้วนะครับก่อนเวลานัดหมายคือ 16 นาฬิกานะครับแล้วก็วันนี้ครับคุณผู้ชม31ตุลาคมเป็น1วันก่อนการเปิดประเทศของรัฐบาลนะครับตามนโยบายของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับซึ่งวันนี้ เคอร์ฟิวนั้นยังจะถูกใช้ในช่วงเวลา 5 ทุ่มอยู่แต่ถ้าไปถึงเวลาเที่ยงคืนแล้วนะครับ 0:01 น.เนี่ยต้องบอกว่าเคอร์ฟิวในกรุงเทพมหานครก็จะเป็นอันถูกยกเลิกในการใช้เคอร์ฟิวนะครับหลังจากนั้นวันที่1พฤศจิกายนก็จะเข้าสู่การเปิดประเทศอย่างเป็นทางการนะครับก็เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศผมก็จะเดินไปเรื่อยๆด้วยนะครับคุณผู้ชม เนี่ยครับก็เป็นบรรยากาศของเวทีเป็นบรรยากาศของการเริ่มต้นการ นัดหมายการชุมนุมมีการตั้งเวทีแล้วราษฎรประสงค์ยกเลิก112นะครับแล้วก็ที่บริเวณจุดนี้ก็คือ สี่แยกราชประสงค์เซ็นทรัลเวิลด์นะครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ก็จะเป็นบรรยากาศของประชาชนที่ก็เริ่มเดินทางเข้ามาในพื้นที่ของ สี่แยกราชประสงค์แล้วนะครับเนี่ยครับที่เห็นอยู่ ก็จะเป็นลักษณะ ที่มีมวลชนแล้วก็มีประชาชนที่เริ่มทยอยเข้ามามีรถต่างๆนะครับที่เข้ามาที่บริเวณพื้นที่แยกราชประสงค์แล้วนะครับแล้วก็ มีสื่อมวลชน มีกิจกรรมต่างๆนะครับที่หลายๆคนก็เริ่มปักหลักแล้วก็จับจองพื้นที่ในการที่จะร่วมกิจกรรมไปตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาจนถึงเวลา 21 นาฬิกานะครับก็วันนี้ 4 โมงเย็นถึง 3 ทุ่มก็จะมีกิจกรรม ในการ จัดกิจกรรมราษฎรประสงค์ยกเลิกแถลงข่าวหน้าอินเตอร์คอน ก็ เนี่ยครับมีเพื่อนสื่อมวลชนที่อยู่บริเวณจุดนี้นะครับก็เริ่มเข้ามาปักหลักแล้วก็เนี่ยครับชุม ทะลุฟ้าเนาะแล้วก็ มีกิจกรรมขายของต่างๆนะครับ เนี่ยก็เริ่มเป็นบรรยากาศที่ คึกคักขึ้นนะครับแล้วก็มี ประชาชนมีแกนนำ
ครับ
แล้วก็มีมวลชนที่ทยอยเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ ก่อนหน้านี้คุณผมอยู่กับคุณนพเก้าจากข่าวสดนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ก่อนหน้านี้ผมเดินทางเข้ามาครับคุณนพเราก็พบว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมีการตั้งด่าน
ครับผม ครับ ครับ ครับ
วันนี้ค่อนข้างเข้มงวดนะ
มีการตั้งด่านที่บริเวณแยกประตูน้ำใช่ไหมฮะแล้วก็มีการตรวจรถมีการตรวจค้นมอเตอร์ไซค์ทุกคันก็คาดว่าน่าจะเกรงว่าอาจจะมีเหตุ
ครับ นี่คุณแม่ของคุณเพนกวินนะครับคุณแม่สวัสดีครับ
อะไรที่ เดี๋ยวคุยกับคุณแม่เพนกวินสักครู่นะครับ
คุณคุยกับคุณแม่สักครู่หนึ่งก็เจอคุณแม่แล้วนะครับคุณแม่พูดถึง
ค่ะช่วยถือ
เอาเลย
ช่วยทำมาหากินใช่ไหม
เจอปุ๊บเอาเลยน้องเป็นยังไงบ้างครับคุณแม่อัปเดต
น้องไม่สบายค่ะเพนกวินไม่สบายแล้วก็ยังถูกขังเดี่ยวอยู่เหมือนเดิม
วันนี้ก็เป็นเวลาเกือบกี่เดือนแล้วครับคุณแม่
จะ3 เดือนแล้ว
3 เดือนแล้วแต่ว่า
จะใกล้3 เดือนแล้ว
กระบวนการในการขอประกันมาโดยตลอดเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ
ไม่ได้
ไม่ได้แต่คุณแม่ก็ยังมีความหวังที่จะ
ใช่ค่ะเราต้องมีความหวังต้องอยู่ด้วยความหวังค่ะ
ครับวันนี้การชุมนุมเป็นธีมที่ชัดเจนก็คือต้องการให้ยกเลิกมาตรา 112 ในส่วนเพนกวินเองลูกของคุณแม่เองก็เป็นผู้ที่ถูกคดีนี้เยอะพอสมควรคุณแม่คิดเห็นยังไงบ้างครับ
เยอะเป็นอันดับหนึ่ง ซึ่งเป็นทางที่เป็นสิ่งที่ไม่ค่อยดี นะคะการที่คนคนหนึ่งเนี่ยจะมาแสดงความคิดเห็น free speech เนี่ย มันเป็นสิทธิที่เขาทำได้เขาไม่ทำร้ายใครนะคะไม่ควรจะปิดกั้นคนที่แสดงความคิดเห็นโดย เขาเรียกอะไรโดยสันติวิธีนะคะมีการทำโทษเด็กแบบนี้แม่ว่ามันไม่โอเค เราเลี้ยงเด็กให้อยากให้คนไทยเด็กไทยมีสิทธิเสรีภาพในการคิดได้มีการคิดแบบ พัฒนาอะไรใหม่ๆแต่เด็กคิดพัฒนาอะไรใหม่ๆคุณทำโทษเด็กแล้วเด็กที่ไหนจะกล้าทำ
ทราบว่าคุณแม่เองเนี่ยก็ถูกดำเนินคดีด้วยกี่คดีแล้วครับคุณแม่
ใช่ค่ะ 2 คดีค่ะ
คดีก็พร้อมที่จะต่อสู้
ก็ไม่ได้ทำผิดอะไร นะคะ
โอเคครับขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกัน
ดูเสื้อแม่ข้างหลังนี่
ครับ เนี่ยครับนี่คือเสื้อที่แม่ใส่มาวันนี้นะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวเราติดตามสถานการณ์กันต่อเนื่องนะครับขอบคุณคุณแม่นะครับขอบคุณครับเดี๋ยวได้พูดคุยกันอีกนะครับก็เป็นคุณสุรีรัตน์ชิวารักษ์นะครับหรือคุณแม่ของคุณเพนกวินนะครับซึ่งก็คุณแม่ก็บอกเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าลูกชายของคุณแม่เองก็ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งนะครับที่ถูกดำเนินคดี112นะครับแล้วคุณแม่ก็มองว่าการที่ใช้เสรีภาพในการ แสดงออกความคิดทางการเมือง free speech เนี่ยก็ไม่น่าจะต้องถูกดำเนินคดี แบบนี้นะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องเสรีภาพของการ ชุมนุมเสรีภาพของการ ทำงานนะครับในแง่ของการเคลื่อนไหวทางการเมืองเราจะเดินไปดู รองผู้บัญชาการ รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับก็จะมีการแถลงเดี๋ยววันนี้ดูว่าเขาจะ มีการ ดูแลยุทธวิธีต่างๆอย่างไรนะครับนี่ก็เป็นบริเวณสี่แยกราชประสงค์นะครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวผมก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชม ก็วันนี้ก็มีการจัดกิจกรรม รำลึกถึงคุณนวมทองไพวันนะครับซึ่งก็ได้เสียชีวิตจากการที่ขับรถแท็กซี่ชน รถถังเป็นการเสียชีวิตต่อจากนั้นนะครับในแง่ของการที่ ยืนยันในเรื่องของการที่จะต่อสู้เพื่อ รักษาไว้ซึ่งอุดมการณ์ประชาธิปไตยนะครับ เนี่ยครับก็มีการ แจกอาหารแจกสิ่งของกันอยู่ที่บริเวณจุดนี้นะครับโรงบุญประชาร่วมใจผมเข้าใจว่าตรงนี้ก็น่าจะเป็น กลุ่มของ ช่องกระเทยแม่ลูกอ่อนนะครับซึ่งวันนี้ก็มาจัดกิจกรรมแจกให้กับ อาหารให้กับประชาชนนะครับ เราก็จะเห็นทางกลุ่ม YouTube นะครับหรือช่องข่าวของกลุ่มกระเทยแม่ลูกอ่อนเนี่ยครับก็จะติดตามสถานการณ์การชุมนุมอย่างต่อเนื่องอยู่ตลอดนะครับทั้งที่บริเวณแยกดินแดงแล้วก็หลายครั้งเองก็ต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ถูกเจ้าหน้าที่นะครับเข้ามา ที่จะพยายามในการควบคุมหรือไม่ให้นำเสนอในการ ทำงานนะครับนี่ก็ วันนี้ก็เป็นช่อง กระเทยแม่ลูกอ่อนนะครับ ขอบคุณครับโอเคครับเนี่ยก็เป็นอีกช่องหนึ่งนะครับที่รายงานสถานการณ์ให้คุณผู้ชมได้รับทราบ ความเคลื่อนไหวทางการเมืองอยู่ตลอดนะครับก็ต้อง บอกว่าเป็นช่องกระเทยแม่ลูกอ่อนนะครับ เนี่ยครับ ก็เป็นกลุ่มที่มีการจัดกิจกรรมนะครับแล้วก็หลายครั้งนะครับของกลุ่มกระเทยแม่ลูกอ่อนก็ถูก เจ้าหน้าที่นะครับที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวในแง่ของการที่จะพยายามสกัดไม่ให้มีการเคลื่อนไหวสวัสดีครับสวัสดีครับคุยกับกระเทยแม่ลูกอ่อนกลุ่มนิดนึงครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ทราบว่าช่วงหลังเนี่ยการทำงานเนี่ยค่อนข้างยากมากขึ้นเราอยู่ในเดมออกันด้วยนะครับ
อ๋อก็คือจะบอกว่า
ครับ เล่าให้ประชาชนฟังนิดนึง
เมื่อวันนั้นที่มีการสลายการชุมนุมที่วันที่ 29 เนาะทาง กระเทยแม่ลูกอ่อนนะคะโดนเชิญไปที่บริเวณสน.ดินแดงซึ่งเขาเชิญไปก็มีกระเทยแม่ลูกอ่อน7คนมี ไทยทีวี news 1คนมีเฮียหมู PSG 1คนแล้วก็มี The Reporter 1คนนะคะซึ่งตอนนั้นน่ะเขาบอกว่าหนังสือที่เรามีที่เราไปขอที่บชน.เขาขอยกเลิกตอนนี้เลย
ก็คือไม่ได้แจ้งล่วงหน้า
ซึ่งเขา ใช่เขาอ่ะขอจัดระเบียบสื่อเขาถามว่าเราอ่ะเป็นสื่อเลือกข้าง
อืม
ซึ่งมันไม่ผิดหรอกเพราะเราเป็นสื่อที่เติบโตมาจากพื้นดิน
ครับ
ซึ่งการเติบโตของเพจเราอ่ะ ของสื่ออิสระมาจากประชาชนไม่ได้มาจากภาครัฐบาลทีเนี้ยเราไม่รู้ว่าเขาใช้อำนาจส่วนไหนนะแต่มีคำหนึ่งที่ตำรวจพูดนะ ผมเป็นคนมีอำนาจผมจะจับพวกคุณเมื่อไหร่ก็ได้อันนั้นคือคำพูดที่ออกมาจากปากตำรวจนะคะ
อืมอืม ก็คือทำให้เราเห็นว่าภาวะอำนาจของเขาจะใช้กับเราเมื่อไหร่ก็ได้
ใช่ซึ่งถามว่านะตอนเนี้ยที่เราพูดออกไปมันจะมีผลเสียแก่ทีมงานเราไหมมันมีอยู่แล้วแต่คือเราไม่ได้ว่าเขาไม่ดีแต่ภาพลักษณ์ที่มันออกมาคือประชาชนเขาก็เห็นอยู่แล้วว่ามันเป็นยังไง
ครับ ครับ
จริงอยู่ตำรวจเขาไม่ได้เป็นคนเริ่มแต่เราออกมาเรียกร้องอ่ะเพื่อสิทธิเสรีภาพของเรา
อืม ครับ
การสลายการชุมนุมอ่ะมันสลายการชุมนุมแบบไม่ต้องรุนแรงขนาดนี้ก็ได้แม่ค้าที่เขายืนขายพวงมาลัยอยู่ริมถนนก็โดนยิง
แต่ว่าครับเอาเลยครับ
คนที่อยู่ริมถนนก็โดนยิงอันนั้นมันก็คือไม่ใช่เหตุผลของการที่จะสลายการชุมนุมอย่างนี้
ครับเราก็ยืนยันในการทำหน้าที่ต่อเนาะ
ยังยืนยันนะคะกระเทยแม่ลูกอ่อนยังเหนียวแน่นนะคะแม้กระทั่งตำรวจยึดเอกสารอะไรทุกอย่างไปหมดแล้วเราก็ยังยืนยันเหนียวแน่นเพื่อไปสื่อข้างประชาชนนะคะ
โอเค
แต่คือตำรวจจะทำอะไรก็ขอให้ภาพมันฟ้องไปตามรูปลักษณ์ของมันนะคะ มันมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกหลายอย่างซึ่งเราขอไม่เปิดเผยดีกว่าเพราะมันอาจจะเป็นผลเสียแก่ทีมเรา
โอเคครับขอบคุณมาก
แต่ก็ยังยืนยันเป็นสื่ออิสระที่อยู่ข้างประชาชนค่ะ
ครับก็ให้กำลังใจคืนกระเทยแม่ลูกอ่อนด้วยนะครับโอเคครับขอบคุณครับ นะครับก็เป็นการจัดกิจกรรมที่บริเวณสี่แยกราชประสงค์นะครับคุณผู้ชมก็เริ่มมี ประชาชนแล้วก็มีการ ขึงผ้าที่บริเวณจุดนี้นะครับก็จะเป็น ผ้าที่แสดงออกถึงสัญลักษณ์ของ LGBT นะครับแล้วก็มีป้ายที่พูดถึงการ ขอให้พลเอกจุดยืนทางการเมืองนะครับพลเอกประยุทธ์ออกไปแล้วก็ยกเลิก112นะครับ ครับเนี่ยครับคุณผู้ชมก็เป็น บรรยากาศที่บริเวณสี่แยกราชประสงค์นะครับก็ให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศของการเริ่มต้นการชุมนุมนะครับม็อบ31ตุลาคมนะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้เองก็จะเป็นการเปิดประเทศนะครับโดยที่วันนี้ ก็มีการนัดหมายกันล่วงหน้านะครับที่มีการแถลงข่าวที่ บริเวณลานอากงที่หน้า ศาลฎีกาตรงสนามหลวงนะครับแล้วก็มีการชูแคมเปญในวันนี้ว่าเป็น ราษฎรประสงค์ยกเลิกม.112 นะครับ ครับเนี่ยครับก็เป็น บรรยากาศที่แยกราชประสงค์ก็เริ่มมี ประชาชนทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ก็จะมี ประชาชนมีร้านขายอาหารแล้วก็ มีธงมีสัญลักษณ์ต่างๆที่เป็นเรื่องของการแสดงออกในเชิงจุดยืนทางการเมืองนะครับ วันนี้ก็เป็นการ นัดหมายการชุมนุมครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ มีการ จัดกิจกรรมชุมนุมที่หลังจากเว้นไปในช่วงหนึ่งนะครับ วันนี้สื่อมวลชนแล้วก็คนที่ ให้ความสนใจติดตามก็ มีอยู่เป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็เนี่ยครับก็จะเป็น กิมมิคประจำของ การชุมนุมนะครับซึ่งก็จะเจอคุณพี่ ท่านนี้อยู่ตลอดนะครับที่คุณผู้ชมเห็น ครับเนี่ย ก็เป็นบรรยากาศที่ สี่แยกราชประสงค์นะครับมีการตั้งเต็นท์มีการดูแลเรื่องของ มาตรการด้านสาธารณสุขนะครับเข้าออกก็ มีการสแกน มีเจลแอลกอฮอล์นะครับ เนี่ยครับ ที่คุณผู้ชมเห็น ก็จะมีการดูแลเรื่องมาตรการนะครับแล้วก็มี การวัดอุณหภูมิแล้วหลังจากนั้นก็มีให้ ก่อนเข้าพื้นที่ก็จะมีการ ให้เจล ชุมนุมนะครับเนี่ยครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ก็จะเป็น มาตรการในการรักษาความปลอดภัยของ ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเป็นความปลอดภัยด้านสาธารณสุขนะครับซึ่งแต่ละคนก็จะต้องมีการ รับเจลก่อนวัดอุณหภูมิก่อนนะครับแล้วก็มีการจัดการเรื่องพื้นที่มีเต็นท์ปฐมพยาบาลนะครับที่ เข้ามา ดูแลเรื่องการปฐมพยาบาลแล้วก็ดูแลเรื่องมาตรการด้านสาธารณสุขต่างๆนะครับก่อนที่จะเข้าไปพื้นที่บริเวณจัดกิจกรรมชุมนุมนะครับก็ เป็นไปตาม มาตรการด้านสาธารณสุขนะครับก็มี ระบบการบริหารจัดการที่ ชัดเจนนะครับแล้วก็เป็นไปตามมาตรการที่ รัฐกำหนดเองด้วยนะครับโอเคครับ ระวังรถใหญ่นะครับระวังรถออกนะครับขอบคุณครับ ครับคุณผู้ชมก็เป็น บรรยากาศบางส่วนบางห้วงนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมช่วงนี้ ขออนุญาตรายงานให้คุณผู้ชมรับทราบเบื้องต้นประมาณนี้ก่อนนะครับหลังจากมีกิจกรรมอื่นๆหรือว่ามีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจก็จะกลับมารายงานให้คุณผู้ชมทราบอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามกับ The Standard ครับสวัสดีครับ